ส่งงานครับ CRV Gen ห้า เครื่อง สองจุดสี่ นะครับ เบนซินนะฮะ ล้อ สิบแปด นิ้วนะครับ คันนี้จูนน้ำมัน อี แปดสิบห้า นะครับ มีระบบแก๊ส แอล พี จี ด้วยนะฮะ ไอ้ยา อ๋อปิดเสียงก่อนปิดเสียงก่อน อ่ะ ก็คันนี้เข้ามาจาก รีแมปนะฮะ จูนกล่องหลักใช้งานน้ำมัน อี แปดสิบห้า นะครับ มีระบบ แอล พี จี ด้วยนะครับ แต่ แอล พี จี เป็นระบบธรรมดานะครับ ก็คือหัวฉีดที่เป็นกล่องจูนปกตินะครับ ไม่ใช่เป็นระบบ โอ บี ดี นะฮะ เมื่อกี้จับค่าแก๊สให้แล้วก็ <coughs> แก๊สค่อนข้างบางนะครับ <coughs> ก็ <coughs> สองจุดสี่ นะฮะ เกียร์ ซี วี ที นะครับ แล้วก็ มีเรื่องลิ้นหรี่นะครับ ปลดให้ครบหมดแล้วนะฮะ Gen ห้า สองจุดสี่ นะครับ กับ Accord Gen แปด เครื่อง วี หก สามจุดห้า สองรุ่นนะฮะ ผมรับอยู่ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับ จูนยากนะฮะ ไม่เหมือน ไม่เหมือน เค ยี่สิบสี่ Earth Dream หรือ รุ่นอื่นๆนะฮะ รุ่นปกติก็รับ สามพันห้าร้อย ปกตินะครับ มีแต่สองรุ่นนี้พิเศษนะครับ จูนยากจริงนะฮะ โอเค ก็คันนี้จูนเสร็จแล้วนะครับ เก็บค่าที่ดีที่สุดของรถคันนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ จูนโดยใช้ตัวนี้ครับ เอ เอฟ ไอ Band ตัวจับส่วนผสมน้ำมันกับอากาศนะครับ สายเบนซินเวลาจูนรถต้องมีนะฮะ ถ้าไม่มีก็มโนจูนล้วนๆเลยนะครับ จูนสดจูนถนนจริง ผมเป็นคนขับเป็นคนจูนนะครับ ไม่ได้จูน ห้า นาที สิบ นาทีเสร็จ ไม่ได้มีแค่คอมพิวเตอร์เครื่องเดียว นะครับ โอเค สองจุดสี่ ก็มีเรื่องลิ้นหรี่นะครับ Honda ปี สองพันสิบสาม ขึ้นเป็นหมดนะครับ มี เอฟ บี หนึ่งจุดแปด สองจุดศูนย์ Gen เก้า สองจุดศูนย์ หลี่น่าเกลียดนะครับ แล้วก็มี Gen ห้า เนี่ย สองจุดสี่ ก็หลี่น่าเกลียดเหมือนกัน นะฮะ อ่ะ มาดู speed test กันนะครับ เปิดแอร์เกียร์ D นะครับ รอพี่แท็กซี่ไปแป๊บหนึ่งนะ น้ำมัน อี แปดห้า มันจี๊ดนะฮะ แต่มันก็กินกว่านะครับ ถ้าวิ่งทางไกลมันคุ้มนะฮะ วิ่งทางไกลแต่หาปั๊มเติมยากอีก โอเค ไป เปิดแอร์เกียร์ D นะครับ ไป โห โห จี เค มีร้องอะบอกเลย โอเค ก็ลองดูครับสำหรับลูกค้าที่ใช้ CRV เจ็ดห้า สองจุดสี่ นะครับ ลองดูครับว่ามีอะไรแตกต่างจากรถท่านบ้างอัตราเร่งเป็นยังไง อ้อมีอีกอันนึง ตระกูล CRV ตระกูล Accord ผมปรับรอบช่วยเรื่องตัวสั่นไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ โอเค ก็พี่จูนนะครับ หน้าอู่อยู่เสรีไทย เจ็ดสิบสาม นะครับ อยู่หน้าปากซอยนะครับ จูนคันละ สามพันห้าร้อย นะฮะ รุ่นทั่วไป มีแค่ CRV เจ็ดห้า สองจุดสี่ กับ Accord เจ็ดแปด วี หก เครื่อง สามจุดห้า เท่านั้นที่เป็น สี่พันห้าร้อย บาทนะครับ พี่จูนมีบริการจูนนอกสถานที่นะครับ ใกล้ไกลไปหมดต่างจังหวัดผมก็ไปนะ แล้วก็หน้าอู่อยู่เสรีไทย เจ็ดสิบสาม นะฮะ อีกที่คือลำลูกกาคลองเจ็ด ลำลูกกาคลองเจ็ด ผมรับเฉพาะแต่งานจูนอย่างเดียวนะฮะ ผมไม่ได้ไม่ได้รับตั้งวาล์วที่คลองเจ็ดนะ ผมมีทีมงานอยู่เสรีไทย เจ็ดสิบสาม นะฮะ แล้วก็ติดตามเราได้ทั้งสามช่องทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube หรือ Google Map นะครับ แค่ พิมพ์ P จูน Remap Honda ก็เจอเลยนะครับ โอเคก็ส่งงานฮะสำหรับ CRV เจ็ดห้า สองจุดสี่ นะครับ Remap น้ำมัน e แปดห้า นะครับ แก้ตัวสั่น ปลดลิ้นหรี่ทำให้ครบหมดนะครับ ขอบคุณครับ